สวัสดีครับพบกับผมผม KeandeeProgame นะครับผม วันนี้นะ เราอยู่กับเกม Roblox กับใน map ที่มีชื่อว่า Speed Rift กันอีกแล้วนะครับผมโอ้โหไม่ได้อ่าน Speed Rift มานานมากมากเลยนะครับผม มาวันนี้นะ เราไม่ค่อยจะว่างเพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องเตรียมตัวไปเที่ยวนะครับผมพรุ่งนี้พรุ่งนี้เราก็วันที่วันพรุ่งนี้น่าจะไม่ได้ลงคลิปหรืออาจจะลงคลิปที่พักของผมก็ได้นะครับผม แบบว่าแอบแบบว่ามันน่าจะมีห้องพักนะครับ ฮึบ โหยุ set spawn ก่อนนะทุกคน ฮึบ ฮึบ ฮึบคุณผู้หญิงผมต้องเป็นที่หนึ่งเท่านั้นครับคุณผู้หญิงฮึด ฮึดคุณผู้หญิงอึ๊ก เอาผิดข้าง คุณผู้หญิงครับ ทำไมคุณทำร้ายกันผมกันอย่างนี้ครับทุกคนผมอุตส่าห์จะชนะอยู่แล้วทั้งที ทำไมทุกคนทำร้ายผมกันอย่างนี้ ผมขอโทษด้วยนะผมไม่ได้เล่นนานมือก็คงจะแบบกระจอกหน่อย เยี่ยมที่สอง โอเคที่สองก็ถือว่าโอเคนะครับทุกคน ทุกคนอย่ามาเพิ่งว่าผมว่ากากนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เล่นนานจริงๆนะครับผมแล้วก็ อาจจะแบบ อาจจะแบบว่าอาจจะไม่ได้เก่งจริงก็ได้นะครับแต่ก็เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปทุกครั้งแล้วกันนะครับผม เกี่ยวกับ King Peach ตอนนี้นะก็คือว่าตอนนี้ผมมีอาการมันเป็นอาการของคนขี้เกียจนะครับผมก็คือว่า ขี้เกียจฟาร์มนั่นเองแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับผมได้ข่าวว่า King Peach จะอัปเดตแล้วผมจะทำคลิป spoil อัปเดตให้ก็ได้นะใครที่อยากจะดูคลิป spoil อัปเดต King Peach นะครับผมกดไลค์ให้ถึงสามไลค์นะครับผมใน คลิปนี้นั่นเอง ผมขอแค่สามไลค์เท่านั้นนะครับทุกคน ผมจะทำ spoil ให้ เป็น spoil สั้นนะครับผม ได้ คือเกมก็พัฒนาขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นนิดนึงนะครับทุกคน เกมนี้ผมก็ได้ไข่ของเกมนี้ไปด้วยนะ เกมนี้ไข่สวย ไปทางตรงแล้วกันครับทุกคนเพราะว่าผม ไม่รู้ทางที่แน่ชัดที่แท้จริงนะครับ ฮึด เซสปาทุกคนครับ มา ฮึด ฮึดฮึด เฮ้ยอย่ามานำผมอย่างนี้สิคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิง คุณผู้หญิง ไม่ใช่คุณผู้ชายที่สองอีกแล้ว ที่สองอีกแล้ว ทุกคนอาจจะเห็นนะครับผมว่าเดี๋ยวนี้คลิปของผมอาจจะสั้นลงนะครับผมเพราะว่า ความจริงคนดูเขาคงแค่อยากมาหาความรู้หรือว่าหาเวลาว่างคลามนะครับผมผมก็เลยคิดว่า คนดูไม่ควร เสียเวลาไปกับคลิปของผมมากเท่าไหร่นะครับผมเลยทำคลิปสั้นๆไว้เพื่อกระชับเวลาคนดูนะครับผม ก็เพื่อว่าไม่คน ให้คนดูไปไปดูคลิปของคนอื่นได้อย่างทั่วถึงนะครับผม ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคลิปเราควรไม่ต้องไม่ต้องยาวมากหรอก แล้วอีนี่เมื่อไหร่จะผ่าน อือฮึอืมอืมเป็นไงเอาเอา เอาเอาเน็ตเน็ตเอาเน็ตเขาเป็นไรป่ะเนี่ยฮะ อ่ะฮะเอาเอ้ยอึ๊บอึ๊บ เกิดอะไรขึ้นอีกเอา ฮึด อุ้ย เอา เกิดอะไรขึ้นครับ เอา เอางี้ดีกว่าแล้วถ้าคนไลค์ถึงสามไลค์ภายในวันนี้นะเดี๋ยวผมจะ ทำคลิปทันทีเลยอะแบบ บอกว่าถ้าชั่วโมงแรกสองชั่วโมงผมจะทำคลิปตอนที่ได้สามไลค์พอดีเลยอะทำคลิป spoil อัปเดตของ King Peach นะครับทุกคนเอาวันนี้เราก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องKeandeeProgame ถ้าอยากให้ทำ spoil อัปเดตของ King Peach นะครับเป็นอัปเดต เป็นอัปเดตย่อยนะครับผมก็กดไลค์ถึงสามไลค์ด้วยกันครับแล้วใครที่ยังไม่ได้กดติดตามครับกดติดตามผมด้วยนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ